ค่ะพบกับน้องหญิงอีกครั้งหนึ่งนะคะรถมือสองซื้อแล้วรวย by น้องหญิงนะคะวันนี้น้องหญิงอยู่ที่โกดังสาขาบางนานะคะน้องหญิงพามาพบกับรถคันนี้ค่ะโตโยต้ารีโวนะคะสำหรับคันนี้นะคะราคานะคะจะอยู่ที่ 279,000 บาทนะคะในราคานี้ถ้าในกรณีซื้อสดเราจะไม่มีเรียกเก็บ VAT เพิ่มนะคะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อนัดน้องหญิงได้ที่เบอร์ 0816587149 หรือ ID Line นะคะ rattna47 นะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็จะมีตัวที่วางบันไดนะคะอยู่ด้านบนด้วยนะคะแล้วก็มีหลังคาแคริบอยนะคะเสมอกับตัวรถค่ะแล้วก็ตัวแคปนะคะสามารถที่จะเปิดได้แบบนี้เลยค่ะลูกค้า นี่ค่ะ นี่ค่ะไป เรามาดูกันต่อนะคะสำหรับเบาะเท่าที่หญิงดูนะคะทางด้านคนขับและทางด้านผู้โดยสารไม่มีขาดนะคะลูกค้านี่คือภายในด้านหน้าค่ะนี่ค่ะ มา confirm กันนิดนึงนะคะสำหรับ ตัวรถนะคะก็คือจะเป็นโตโยต้านะคะรีโวเครื่องยนต์ 2.4 นะคะสำหรับตัวนี้จะเป็นรถปี 2017 ค่ะเป็นตัว J นะคะลูกค้าเกียร์นะคะจะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ นี่ค่ะเลขไมล์จะอยู่ที่ 230,859 นะคะสำหรับเลขไมล์นะคะแล้วก็ตัวนี้ จะเป็นตัว 5 เกียร์อยู่นะคะลูกค้าถ้าเกิดว่าใครมองหารถราคาเบาๆนะคะไว้ใช้งานนะคะคันนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับลูกค้านะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจ ก็อย่าลืมกิ้งกลางหาน้องหญิงได้นะคะที่เบอร์ 0816587149 นะคะหรือ ID Line นะคะ rattna47 นะคะนี่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวสำหรับรถนะคะถ้าเกิดว่ามีการจองเนี่ยเราก็จะมีการลอกสติกเกอร์และเก็บงานให้ทั้งหมดนะคะถ้าสนใจยังไงนัดดูรถได้เลยค่ะคันนี้จะจอดอยู่ที่โกดังบางนานะคะสำหรับวันนี้น้องหญิงลาไปก่อนสวัสดีค่ะ